จากคอนเทนต์เรื่องหยุดจุดๆในวันสงกรานต์ทำให้หนูได้รู้ว่าไม่ว่าสังคมไทยจะพัฒนาไปมากขนาดไหน แต่สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่คือการบูลลี่ค่ะ และการบูลลี่ ที่เป็นสิ่งที่หลายคนที่ไม่ควรโดนค่ะ แต่หนูก็เข้าใจได้ค่ะว่าหลายๆคนต่างความคิด หนูก็ไม่สามารถไปยัดเยียดให้เขาคิดเหมือนหนูได้ แต่สิ่งที่เราทำได้เมื่อถูกบูลลี่นะคะ คือคิดบวกค่ะ ไม่เก็บมาคิดมาก คิดมากคิดเยอะ ก็เครียดเปล่าๆ และหนูก็ขอยืนยันคำเดิมค่ะว่า หยุดแต่งตัว ยั่วตัณหา เพราะว่าจากสื่อข่าวหลาย ๆ ที่หนูได้ดูนะคะ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยค่ะ คือผู้ถูกกระทำผิด และผู้กระทำผิด แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราหยุดแต่งตัวยั่วตัณหา แต่งตัวให้ถูกสถานที่ เพราะว่าประเพณีสงกรานต์ไม่ได้เป็นประเพณีของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นประเพณีของพวกเราทุกๆคนค่ะ และการที่หนูได้มาพูดตรงนี้ จุดนี้ณตอนนี้ หนูขอบอกเลยว่า ไม่เสียดายแล้ว ไม่เสียดายแล้ว ขอบคุณค่ะ